สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาเนาะ จะเข้าครึ่งปีกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสุขสันต์วันเกิดกับคนที่เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเนาะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเข้าหน้าฝนแล้วนะ มาเตือนกันบ่อยมากเลยนะคะ เรื่องการใช้รถใช้ถนน ช่วงที่ฝนตกนะคะ ฝนตกถนนลื่นต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถให้มากขึ้นนะคะ รวมถึงดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะ อากาศมันเปลี่ยนนะคะ บางที่ฝนตกแต่ก็ยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ เออ ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลย ฝนตกในบางพื้นที่นะ แต่บางพื้นที่นะคะ ฝนตกมาแล้วโหชุ่มฉ่ำมากมายเลยนะคะ ดับร้อนคลายร้อนไปได้นะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะ ว่าวันนี้เขามีอะไรจะบอกคุณนะคะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ หรือเขาไม่กล้าบอกกับคุณตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ แต่มันเป็นพลังงานรวมเนาะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มาเจอคลิปนี้นะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆนะคะ รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจนะคะ มันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณ ก็อยากให้ปล่อยผ่านนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะ ดูนะเขาจะบอกอะไรคุณนะคะวันนี้นะ อ๋อ yes แสดงว่ามีนะคะ มีสิ โอ้ ก็รักไง นี่ มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้นะคะ อยากติดต่อมาหานะ คุณน่ะทำให้เขา ทำให้ใจเขาพองฟู ทำให้ใจเขาใจฟูนะคะ ความสุขนะ คือสิ่งสำคัญคืออันดับต้นๆในชีวิตของเขานะคะ คุณคิดถูกแล้วล่ะ คุณถูกแล้วล่ะ เออ เขาก็แค่ต้องการคุณตลอดเวลา แค่นั้นเองนะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นไปได้ มันประสบความสำเร็จนะ อยากให้มันเป็นไปอย่างที่คิดไว้นะ ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณอย่างจังเลยนะคะ แต่เขาคงต้องไปหาที่ปรึกษาแล้วล่ะ อืม ไปหาที่ปรึกษาเรื่องอะไร ไม่รู้ อาจจะหาที่ปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ นี่เขาบอกว่า เขารู้นะคะว่า จิตวิญญาณของคุณกับเขาเนี่ยผูกพันกันเหมือน twin flame นะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันหลายอย่างอยู่นะ เขาก็ยังหวังว่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะหาทางออกได้เรื่องความแตกต่างกันเนี่ยนะคะ เรื่องความต้องการที่แตกต่างกันน่ะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่ขาดหายไปนะคะ การที่ได้เดินห่างจากคุณมาเนี่ยนะคะ มันยิ่งทำให้เขาได้รู้ซึ้งเลยแหละ ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะคะ เขาแคร์คุณมากมากๆเลยนะคะ บางครั้งบางทีก็กลัวเหมือนกันนะ ว่ามันจะมากเกินไปไหม มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไหมนะคะ เอาคุณออกจากหัวไปก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาจะ คิดฟุ้งซ่านอยู่แต่เรื่องของคุณนะ คิดมากเกินไปนะคะ เออ พยายาม move on อยู่นะคะ พยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่นอยู่ เออ แต่มันก็ทำไม่ได้นะคะ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยเข้าใจในตัวเขานะ อยากให้คุณเข้าใจความรู้สึกเขานะ แต่บางครั้งบางทีนะ เขาก็เป็นคนทำให้สิ่งที่มันดีๆอยู่แล้วอ่ะ สิ่งที่ดีในชีวิตของเขาอ่ะ มันแย่ลงนะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่มีร่วมกันกับคุณนะ เวลาที่มีเรื่องตลกๆขำๆคุยกันเนาะ มันทำให้เขามีความสุขเนาะ แต่เนี่ยแหละ คุณกับเขามีความแตกต่างกันหลายอย่างเลยนะคะ การที่ได้อยู่ห่างจากคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้เขาได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้ว่า มันทำให้เขาได้รู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะ ถ้าช่วงนี้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ในเรื่องของความแตกต่าง ความแตกต่างที่เอ่อความต้องการที่แตกต่างกันเนี่ยมีอะไรที่มันไม่ลงตัวนะคะ เขาก็ยังมีความหวังว่าคุณกับเขาจะหาทางออกได้ และเขาก็ยังไม่หมดหวังนะคะ เขาไม่ยอมแพ้นะ มันต้องไปต่อได้สิ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เรื่องราวที่มันไม่เข้าใจกันอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะคะ เขาเสียใจนะ อันนี้เขาบอกว่าขอบคุณนะที่สอนให้เขาได้รู้จักคำว่ารักแท้ เขากลายเป็นคนที่ฝันกลางวันไปเลยนะคะ เขาฝันถึงเรื่องอนาคตของคุณกับเขานะ ความสวยของคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้เขาตะลึงงึงงันทุกครั้งที่ได้เจอคุณนะคะ มันทำให้เขาลืมกระพริบตาไปเลยนะคะ เขาดีใจมากๆเลยที่ได้เจอคุณนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะได้เจอคุณจริงๆนะ โอ้ยอันนี้บอกว่าเขาไม่อยากรอแล้วล่ะ เขาอยากเจอคุณมากมายเลยนะ คุณเป็นคนเดียวนะคะ ที่เข้าใจเขานะ โดยที่แบบแค่มองตาก็รู้ใจอ่ะ เออไม่ต้องพูดอะไรออกมาประมาณนั้นนะคะ คุณอะโคตรสวยเลยนะ แล้วความสวยของคุณนั่นแหละที่มันทำให้เขาแบบ ทำอะไรไม่ถูกนะคะ เหมือนโดนมนต์สะกด <laughs> ประมาณนั้น กลัวว่าจะทำอะไรที่มันขายหน้าต่อหน้าคุณนะ อืม เขาขอบคุณนะคะ ที่คุณอยู่กับเขานะ ในวันที่เขาต้องการคุณมากที่สุด ดูแลตัวเองดีๆนะ คิดถึงมากนะรู้ไหม อุ๊ย แต่งงานกันนะ อืม แล้วก็เสียใจมากนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่าไปจากฉันนะ เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ เราดีกันนะ อืม มาดู Oracle อันนี้กัน Oracle อันนี้จะบอกว่าอะไร จะบอกว่ายังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ อ่า มาอีกแล้ว อันนี้นะคะ จุดไฟรักอีกครั้ง อืม เป็นการเปลี่ยนแปลงนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วจะมีเป็นการที่จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแหละนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เติบโตมากขึ้นนะคะ จากเรื่องราวที่มันผ่านมาประมาณนั้นนะคะ เนี่ยมันจะเจอทางออก มันจะหาทางออกได้นะคะ จะมีการปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ มันเป็นโอกาสนะ อืม มันเป็นโอกาสที่มีเข้ามาเหมือน มันเหมือนเป็น choice ของคุณน่ะ ว่าคุณจะเลือกไหม เออ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกไหม เลือกที่จะไปต่อกับเขาไหม หรือเลือกที่จะหยุดหยุดแค่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะมองว่า เออ มันเป็นการเสี่ยงไหม มันมีความแตกต่างกันหลายอย่างเหลือเกิน มันมีความต้องการที่แตกต่างกันหลายอย่างเหลือเกิน มันจะปรับตัวเข้าหากันได้ไหม อะไรประมาณแบบนี้นะคะ อืม ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะยังไงต่อเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้อความของเขาเนาะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ